ครับสวัสดีครับพี่น้องครับที่รักนกเขานะครับผมมาพบกับผมใน ช่องนะครับกฤษดานะครับแบ่งนกเขาใหญ่นะครับ ก็คือวันนี้นะครับว่าจะมาขอแบ่งนะครับตัวที่ พ่อควรนะครับแต่ก่อนผมมาดูนะครับจริงๆแล้วนึกว่า 5-6 เดือนนะครับไม่ใช่นะครับ นกคำว่า 5-6 เดือนคือมาดูแต่ก่อนพ่อควรว่านกประมาณ 5-6 เดือน นะครับซึ่งถ้ามารวมกับตัวนี้ก็น่าจะเป็น ที่ผมไปก็ประมาณ2 เดือนนะครับ 2-3 เดือนนี่แหละนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ครับได้เมษาปี65นี่ครับพี่น้องครับนก5 เดือนเองนะครับ นกตัวนี้5 เดือนเองแต่ว่า จิตใจนะครับของเขาดีมากครับนกตัวนี้ นะครับผมเห็นจุดอยู่นะครับผมถึงได้ตามมานะครับนกตัวนี้นะครับก็เลยแบบ รอให้มันได้อายุสักหน่อยตอนแรกนะครับสรุปแล้วก็ยัง5 เดือนนะเป็นนก5 เดือนนะครับเนาะเป็นนก1กุกนะครับเสียงเล็กนะครับเสียงเล็ก จะขึ้นไปหากลางแต่ยังไม่ถึงนะครับนะแต่ก็พูดง่ายว่าเอาเสียงเล็กแล้วกันนะครับผมเพราะว่านกเสียงมันอาจจะไปได้กว่านี้อีกนะครับเมื่อมันนั่นอาจจะเป็น เสียงมันคือเป็นเสียงหองอยู่แล้วครับนกตัวนี้นะครับมันมีโทนหองคือมันจะอาจจะขึ้นหองนั่นแหละครับเมื่อนกมันได้อายุมันจะวางคำที่ ชัดเจนนะครับวันนี้ก็มาตามตัวนี้ครับพี่น้องครับเป็นนกใหม่นะครับเหมาะสำหรับ เซียนมือใหม่นะครับที่จะ เอาไปนะครับการเลือกนกเนี่ยก็คือถ้าใจมันดีเนี่ยคือเรามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ถ้านกใจดีคือมีชัยแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยยิ่งอย่างเช่นนกตัวเนี้ยนะครับ นก5 เดือน อยู่เนี่ยนะครับ ขนาดนี้แล้วนะครับแต่ว่า ก็ไม่อยากให้เทียบบ่อยนะครับก็เลยแบบ ให้ดูเฉยๆนะครับแต่ผมว่ามันดีนะครับเจ้าของนกก็นะครับไปซื้อน้ำแข็ง นะครับเนี่ยนะครับผมขี่รถไปรถมานะครับเนาะ ก็เลยแบบยังไงเดี๋ยวรอคุยก่อนนะครับพี่น้องครับ
คือมีแนวที่ตั้งบังเขาที่
โอเคครับ ครับพี่น้องครับก็ฝนเพิ่งหยุดนะพ่อเนาะแต่ว่าตอนนี้พ่อควรเริ่มหน้าแดงแล้วพี่น้องครับมีนิดหน่อยแต่ว่าผมไม่ได้ดื่มนะครับพ่อควรไปนิดๆแล้วครับตอนนี้ก็จะได้กล่อมง่ายหน่อย
บางคน
นะครับพ่อประวัตินกตัวนี้มายังไงนะอันดับแรกเลยพ่อลองเล่าให้ฟังเบื้องต้นนกเจ้า
นก
จริงๆแล้วไม่ใช่6 เดือนนะครับผมก็ตอนนั้นคือยังไม่ได้สนใจนกตัวนี้
แล้วนกตัวนี้ไปตัวมาวังก้อนสงกรานต์น้อยเดียว
ถ้าไล่ดูแล้วมันประมาณ5 เดือนนะครับ
ต้นเมษาเลยล่ะ ต้นเมษาเลย
ต้นเมษ พูดว่าต้นเมษา
ประมาณ หลังวันที่1ไปน้อยเดียว ไปต้อนนกตัวนี้
ช่วงจะเข้าสงกรานต์เนี่ยนะพ่อเนาะใช่ไหม
ที่เขาสงกรานต์แล้ว
ครับ
พ่อได้มาแล้วก็สงกรานต์เลย
ได้อยู่แถวไหนนะภู
อยู่ได้อยู่ผู้เก่า แต่บ่ได้อยู่เทิงเขาดอกอยู่ทุ่งนาอยู่ตีนเขาละ
โอ้ฝั่งเรานี่ใช่ไหมพ่อ
ฟังเล่านี่
แถวแถวบ้านอะไรนะบ้าน
บ้าน เนี้ยบ้านเมียดแอ
จะไม่ใกล้ๆที่ผมไปใส่นั่นเอ๊ะแถวๆนั้นนะ
บ้านเมียดแอ เนี้ยประมาณไกลเติบอยู่เลย
ครับ
ที่บ้านได้แท้นี่มันบ้านนี้ยังน้อแดงแดงบ้านหนองแดงหรือบ้านโคกแดงอีหยังบุ
ครับเอาไงว่าติดภูแหละแถวนั้น
จำบ่ได้
นะครับเป็นนกภูเขา
ที่โพดละ
ฝั่งตรงข้ามนนสังนะพ่อเนาะนนสังกับเราเนี่ยเนาะตรงข้ามกันใช่ไหมครับนั่นแหละเป็นนกภูเขาฝั่งนี้
แม่น แต่ว่ามันได้อยู่นี่ฟังเฮา
แต่ได้อยู่ฝั่งพูดง่ายว่าอำเภออุบลรัตน์ใช่ไหมพ่อ
ได้อยู่ห้วยบ่อำเภอโนนสัง
อ๋อแสดงว่าขยับไปฝั่งนู้นแล้ว
ได้อยู่ ได้อยู่โนนสังเลยนกตัวเลยโนนสังไปน้อยเดียว
อ๋อครับครับผมนึกว่านั่นเอาทีนี้มันยังไงนกตัวนี้ได้เข้ายากยังไงเอาลองเล่าให้ฟัง
นกตัวนี้ เลยโนนสัง มันนั่น
การใส่รอบแรกเป็นไงพ่อ
ไปใส่ปั๊บเขาง่ายแต่บ่เหยียบ เขาง่ายแต่บ่เหยียบบาดก็เลย
พ่อย้ายกี่ครั้งเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
ต้นที่สามจังไร <coughs>
ต้นแรก
ต้นแรกง่ายสองเทียเปลี่ยนค้อนก็บ่ได้แม
อยู่ในต้นนะใช่ไหมครับอยู่ในต้นนะคือย้ายสองครั้ง
นไล่ออกแล้วก็ง่าย
ครับ
บาดนี้ก็บ่เหยียบอีก
ไม่เหยียบอีกต้นแรกไม่เหยียบ
เลยง่ายไปต้นที่สอง
ต้นที่สอง
ก็บ่เหยียบอีก
ต้นสองนี่ย้ายกี่ครั้งในต้นสองครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครับ
บาดนี้เวลามันก็เริ่ม3 โมง 4 โมงแรงแล้วบาดนี้
เออ
ตัดเที่ยงบ่ได้มา
ครับ
นกตัวนี้
ครับ
บาดนี้ก็เลย
แต่ไม่หนีใช่ไหมไม่หนี
มันหนีเข้าไปไล่มันก็บินดอก
ครับ ครับ
บาดนี้ได้ยินเสียงนกบ้านขันก็ขึ้นมาอีกต้นที่สามนี่ก็เลยไปใส่ต้นกฐิน ต้นเกษตรบ้านเฮานี่ลำว่าล่ะ
ครับ
มันมีค้อนเดียวเกเร
มีกิ่งเยอะไหมอ๋อกิ่งเดียวเลย
บ่จริงเดียวเกเรไปจังซี่
เนาะคือพูดง่ายว่าต้นหนึ่งมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมพ่อต้นหลักมันขึ้นแล้วก็มีกิ่งออกมาอย่างนี้
ก็เลยพะเนียด ก็เลยพะเนียดอันนี่ละเอาเสาละไปว่างนี่พอดีมาจับมันก็ลงมาเหยียบเลยบาดนี้
ครับ ครับ เออ
ใครแน่บาดสนดอก
เรียบร้อย
แต่พอได้มาแล้วก็ น้ำมือเศร้ามากอะประมาณสักเลาะเสียงกับขัน
โอ้
ขนาดทกปีกหาเซนยุ่นขังละหาเซนยุ่น
พ่อนี่คือสูตรของพ่อควรนี่คือได้มาปุ๊บนี่ท่านจะถอนฝั่งละ5 เส้นนะพี่น้องครับ
ฟังละหาพอดี
อันนี้ถอนเพื่อไม่ให้บินหรือว่าคืนป่าพ่อสูตรนี้
มันเคยถอนกันมา
อ๋อพ่อเคยถอนไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเคยถอนแบบนี้
แต่ คันถอนแบบนี้เขาไปต่อบัดรุ่นก็ส่งได้อีกนะ
อ๋อมันเป็นความเชื่อนะครับ
มันก็เลย
มันเป็นความเชื่อมันเป็นความเชื่อนะครับเพราะว่าแต่ละสูตรแต่ละเซียนเนี่ยจะมีแตกต่างกันอย่างเช่นผมนี่ก็จะสูตรของผมอันนี้เป็นความเชื่อนะพี่น้องครับอันนี้ไม่ว่ากันอย่างเช่นของพวกควรนี่
ถือตรงนี้เลยนะ ถอนแล้วเขาก็เบิ้งเด้
5 เส้น ครับ
ถอนแล้วเขาก็เบิ้งว่า
อ๋อ ดูปลายขนด้วยครับ
ไป มันง้อบ่
ครับครับ
ขันง้อมันจะเป็นนกดินนกแคะ
ครับสูตรของผมนี่ก็คือ
ผู้ทว่าเด้นี่
ถ้าปุ๊บนี่คือจะให้ลงกินดินผมจะเอานกลงกินดินเลย
คือกันกับผมล่ะ
สูตรให้ลงกินดินนะครับไม่รู้เหมือนกันมันเป็น ความเชื่ออันนี้ไม่ได้บอกให้พี่น้องทำตามนะคือมันเป็นความเชื่อของผมว่าถ้าลงกินดินปุ๊บเนี่ย วันต่อไปมันเหมือนว่ามันจะได้นกมันจะหมาน มันคือมันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือความเชื่ออย่างที่ของพ่อคือถอนขนมันก็จะหมานนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าได้มา วันรุ่งขึ้นเป็นไงนะพ่อประมาณเที่ยงใช่ไหม
บ่ทันฮอดเที่ยงดอก ประมาณ5 โมงกว่าแล้วได้
ครับ
นั่งทำงานอยู่กระสอบน้อยแล้วเสียงขันเอ้า นกคนไหนขันมาสั่นเดี๋ยวมาบัดขันโยน
ครับ
ก็เลยเอ้ามันขันแล้วนกตัวมาจวดเบิ่งบัดคู่บัดนี่
ครับ
ก็เลยแต่เมื่อพ้นมาแล้วก็ขันยาวมาเลย
ครับ
บ่เคยเรียนเคยหยังจักเทื่อ
แถมเทียบคู่ต่างหาก
ฮะ
แถมเทียบคู่ต่างหากใช่ไหมพ่อ
เจ็บคู่อีก
โอ้วันนั้นเลยใช่ไหม
วันนั้นเลยวันรุ่งขึ้นนะ
ครับนี่แหละครับ ทีเนี้ยผมมาดูแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้คือพ่อคนก็คิดว่าตอนแรกเป็นนกต่อเขาหลุดหรือว่านกเขาปล่อยมาใช่ไหมพ่อ
แม่น แม่นแต่ว่าเบื้องขนแบบเป็นแหลมๆเป็นเก่าๆมันเป็นของป่าอยู่นะ
ครับ
ผมก็เบิ่ง
คือผมดูแล้วยังไม่เป็นขนบ้านนะครับนกตัวนี้ยังเป็นขนป่าอยู่
แม่นตอนใดมาคันว่านกรุดก็เลย
ครับถ้าเป็นแบบนี้คือตีไว้ก่อนละอันดับแรกเลยว่าอาจจะหลุดหรือปล่อยมาประมาณนี้นะครับแต่ว่าไปดูแล้วเป็นขนป่าครับพี่น้องครับ
เออ
คืออย่างนี้นะครับคำว่าขนป่านี่ก็คือ พูดง่ายๆว่าถ้าเอามาเลี้ยงแล้วเนี่ยถึงจะไปอยู่ป่า กี่ปีก็ช่างครับ มันก็ยังจะเป็นขนบ้านอยู่เหมือนเดิม
คนบ้านมัน
ครับถูกต้องครับ
ไปสลับมันมุ่นๆดอก
ใช่ครับถ้าคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดนกที่เราเอามาเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับคือเอามาเลี้ยงแล้วเนี่ยคือถ้ามันได้ถ่ายขน 2-3 เที่ยวแล้วเนี่ยหลุดไปเนี่ยถึงจะไปอยู่ป่า2 ปี3 ปี4 ปีแล้วต่อได้มันก็จะเป็นขนบ้านเหมือนเดิมนะครับอันนี้ดูได้เลยง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นขนป่านี่เอามาปุ๊บนี่ดูปุ๊บนี่อยู่ขนป่ารู้เลยนะครับเนี่ยผมก็ดูอย่างเนี้ยมันกำลังถ่ายขนใช่ไหมพ่อตอนนี้เนาะ
แม่น
ครับกำลังถ่ายขน
ไอ้คนอยู่นี่แล้วอย่ายุ่งที่ละ
นะครับ เนี่ยครับ
มันหูจะเรียนเลยป่านไก่เนาะ
ครับผม
พ่ออยากจับอาบน้ำป่านไก่พุ่นเลย
ทีนี้พูดมาก็ยาวแล้วล่ะทีนี้
สรุปดิ โอ้ย
เอาอีกง่ายนะครับผม
คือขึ้นยากแท้เนาะบาดเนาะ
นี่คือผมปล่อมไปเรื่อยนะครับเพราะว่าให้ยกไปด้วยให้ได้ที่ไปด้วยนะครับผมอยู่ใกล้ผมก็เริ่มตึงแล้วเพราะว่าได้กลิ่นเฉยๆผมก็ตึงแล้วนะครับทีเนี้ย จะแบ่งไหมเนี่ยพ่อแบ่งไหม
เอ้ย
นะ
ก็บ่คือจากแบ่งหรอกแต่ว่ามันก็จักสิวางได้เนาะก็มาฮอดกันหรอก
เออ
ผมมันเป็นคน ย่านคนเสียความรู้สึกนะคันคนมาฮอดผมให้รถ
ครับ ครับเอาแล้วผมก็กล่อมไว้นานแล้วนะผมขู่ไว้แล้วว่าโอ้มาแล้วมันจะขายหน้านะครับนี่ถ้าเกิดไม่ได้
ผมจะเป็นคนท่าน ว่า คิดเห็น น้ำเจ้าของไปหาน้ำคนเราบ่ได้มันจะเป็นไหนอยู่นะ
ครับ นั่นแหละทีเนี้ย
ก็เสียกำลังใจอยู่นะ
ครับนก5 เดือนแต่ว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดใครจะร้อนนี่ เอาออกฝึกเล่นเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นกใช่ไหมตามที่พ่อดูใช่ไหม
ฝึกได้
ครับคือเทียบตอนไหนครูตอนนั้นเลยนก
ผู้ตอนนั้นเอาไปแขวนใส่มันก็ขันคือเขา
ครับ
ตรงนั้นเขาใหญ่จะไปแขวนมันก็ขันน้ำมูรถ
อันนี้คือ ครับอันนี้คือนั่นนะทีเนี้ยค่าตัวแล้วพ่อเอ๋ย
ห่วยจัก
ตั้งไว้เท่าไหร่
เก่าพุ่นแล้วเนาะเก่าดีสิบดีเนาะ
ฮะ
เอาจักเก่าพุ่นแล้วไอ้เก่าดีสิบดีเนาะ
เก้าแดง
เออ
โอ้โหครับ
เอา
นกใหม่
ไม่อยู่ไม่มันก็
เก้าแดง นะครับ โอเค
เกียรติมันเนาะ
ผมโอเคแหละผมโอเคแหละ
เกียรติมันเนาะ
คือขออย่างเดียวว่าให้เปิดราคามานกตัวเนี้ย
อืม
นะครับผมสู้อยู่แล้วนะเพราะว่าผมชอบตั้งแต่ ตอนแรกที่ผมเห็นลายเห็นอะไรมาแล้วล่ะนะครับนกตัวนี้ผมว่ามันเป็นนกหนึ่งกุกนะครับหนึ่งกุกแล้วก็สนับปีกนะครับมันมีศูนย์ของผมดูอยู่
อืม อืม
นะครับ สรุปว่า9ใช่ไหมพ่อ
วางสั่นละ
ลดหน่อยได้ไหมลดหน่อยได้ไหม
ห่วยเฮรถยุติ
เอางี้
เอ้าคนเว้ากันบ่ยากเอา
เดี๋ยวพ่อขอ9ผมขอสัก 7ได้ไหมเอาคนละครึ่งพ่อ9 8อยู่ตรงกลาง ผมขอ7ได้ไหม7แดง
อาจารย์วางท่านเตะ
เอาพ่อขอ9ไงผมก็เลยอยากจะขอ 7ข้ามกันหน่อยนิดนึง
ก็ เอากันจักสิวางเลยเนาะ
แดงเดียว อะ
ผมก็เป็นคนใจ ไม่ใช่ละกรรมนี่ยังเนาะ
เอาแล้วครับพี่น้องครับ ได้ไหมนี่
เอาโอเคเหรอ
โอ
วาง้ละ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้ยได้ 7 แดงครับพี่น้องครับ
ครับ จักสิวางได้เว้ยมันจังไดก็สิเอาคือเก่าไหมเนาะ
คืออย่างนี้ครับ ผม นึกว่าพ่อจะ ไว้เยอะนะเพราะว่าบางทีนกที่มันคารมมากๆที่ลงจากต้นเนาะพ่อควรเนาะ บางทีเขาให้กัน3แดงแล้วให้กัน5 แดงแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นต่อหรือเปล่า
แม่น หลาย แม่นหลายคนก็มีผมก็เคย
ครับ ครับนั่นแหละ
10 แดงผมก็เคยให้ปลดออกจากพะเนียดเอามาเลี้ยงดินเศร้าเพิ่มได้ป่วย <laughs> ขาดทุนอย่างยับเยินก็มี
<laughs> ครับ นั่นแหละว่าจะเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าอย่างเงี้ยคือเราเห็นผลงานแล้วนะครับเอาครับ
ตัวนี้ผมมีหยังปลอดภัย ตัวนี้ปลอดภัยบ่มีดินมีกินมีหยัง
นึกว่าจะไม่ลงง่ายครับลงอยู่ครับพี่น้องครับได้7แดงโอเคเอาครับ
สิวางเลยเนาะนกเทียบคู่อย่างดีแต่ว่ามันอายุมันยังหลายอยู่ดอกมันจึงสิได้ทำนั่นล่ะ
ครับผม
แต่อ่อนทางเก่ง
นี่แหละครับพี่น้องครับ
เอาตัวใดมาใส่มันก็คู่คือเก่า
ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อควรนะครับก็
นกตัวนี้
อันนี้ท่านนั่นเองนะครับนี่ท่านมอมตัวเองเองนะครับ <laughs> ผมไม่ได้มอมนะครับ
ว่าดอก
ท่านมอมตัวเองเองนะครับ
ว่าสำเนียงนอนดอกซ้ำมือ
โอ้แค่นี้เองแก้วเดียวนะยังไม่ตึงพ่อเนาะแต่ว่าทำไมผมตึงแทนทีนี้
ทั้งกะ ด้วยนั่นที่ก็ให้กันไปก็คือวางเลยเนาะ
ครับผม
แนวเรียนแนวนั่นก็
ก็อก5 เดือนนะพี่น้องครับก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
หาเดี๋ยวมันเก่ง
สำหรับท่านที่เอาไปก็ถ้าเกิดจะแบ่งผมไปนะครับก็พูดง่ายๆว่าเย็นเย็นหน่อยนะครับนกมัน5 เดือนเองนะครับ
แต่ผู้ใดเอาไปเลี้ยงไว้จักน้อยได้อยู่
เอาไปอีกแต่ว่า ถ้านกมันใจดีอย่างเงี้ยผมว่าโอเคผ่านนกนะครับ อันนี้คือนกใหม่นะครับก็ต้องนั่นครับดีเพราะว่าพ่อแขวนไว้ใกล้คนมันก็เลยแบบนั่นครับมันก็เลยแบบ
ได้ต้นเดือนเมษาละ บ่เป็นหยังนกแขนใส่ก็ได้นิ่งบายเล่นก็ได้นี่คือไก่นี่แม่นกแม่
มันนิ่งเร็วครับมันนิ่งเร็วครับ ครับผม
ขนาดมันจะบ่บาย
ตอนนี้ก็ โอเคแล้วครับตกลงกันที่7แดงนะพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะพ่อควร
วางเลยเนาะ
นะครับที่ แบ่งให้ผมนะผมตามมาดูนกตัวนี้แหละว่า จะเป็นยังไงนึกว่าตอนแรกพ่อควรบอกว่า6 เดือนเนาะผมก็คิดว่าตอนนี้นกสักประมาณสัก 7-8 เดือน
บ่นกได้เมษาต้นเดือนเมษาแล้วผมไปจื้อแต่เดือนเอา
ผมก็ ไม่ได้ฟังมากกว่านั้นเพราะว่าผมก็อยากได้นกต่อมากกว่าที่ผมมาดูเนาะวันนั้นเนาะพ่อเนาะอันนี้ผมก็เลยว่าโอเคลายมันสวยแล้วล่ะ
จำเดือนโอ้โห
นะครับก็เลยแบบ
จำเดือนฟ้า
ก็เลยตามนึกว่าจะไม่อยู่แล้วนะยังอยู่แสดงว่ามันจะเป็นของผมนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผม
อยู่ตัวบ่ให้ผู้ใดแก่เนาะ
<laughs> ผมมอมกันเองนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้กำลังใจนะครับให้ช่องกฤษดาแบ่งนกเขาใหญ่นะครับยังไง
ว่า ฟังเสียงเอาสิ
มีของดีอะไรยังไง
ว่าคำราม
ตอนนี้โอ้ฟ้าก็มาแล้วมันอันตรายนะครับก็เอาไว้
โอ้ย คำรามคำราม
ประมาณนี้แล้วกันนะครับต้องขอบคุณนะครับพ่อควรก็ยังไงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้กำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง นะครับสำหรับผมกับพ่อควรเอาพ่อควรสักแก้วหน่อยว่ายกหน่อย <laughs> จะร้องให้ผมหน่อยนะครับโอเคครับโอ้ขอบคุณมากครับพ่อควรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ เรื่องนกตัวนี้กับมันมาตกกัน
ครับก็ กำลังไล่นะครับโอ้ไล่นกตอนกลางคืนนี่ก็ มันมองไม่เห็นครับพี่น้องครับมันเป็นธรรมดา นะครับเนาะก็เดี๋ยว
ต้องใส่มันแง่
นะครับแล้วแถมกรงนี่กว้างด้วยพี่น้องครับ ยังไงเนาะนี่เอาดีๆนะพ่อนะ ตึงหรือยัง
ว่าดอก
<laughs> ยังไม่ตึงนะเดี๋ยวผมจะมาอยู่ฝั่งนี้
นกไม่เคยไล่ออกสักเดียว
ครับ
ไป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 
กลางคืนด้วยพี่น้องครับ
ไปไปโอ้ยป้าเลย
มันไม่ค่อย
มันต้องไล่ออกเขามันสิไป เวลาเขาไปเขาไป ไปไปแล้วไปแล้วไป
โอเคครับพี่น้องครับ
เอ้ยบักเป็ดทองเอ
ย้ายกรงแล้วนะครับผม้
ย
กรง VIP เลยนะครับนี่
นี่มีแนวห่อบ่นี่
<laughs> ครับก็ต้องยืม
คันมีผ้าห่อบ่คันบ่มีผมจะหา
ยืมพ่อก่อนแล้วมาคืนผ้านะครับกรงไม่ได้เพราะว่ากรงมันแพงกว่านกนะพ่อเนาะ
โอ้
<laughs> พี่น้องครับ ก็เนื่องด้วยติดอันนี้นิดนึงครับพี่น้องครับนี่แกก็เลยใจง่ายนิดนึง <laughs> ได้แล้วครับผมสำหรับนกตัวนี้ก็ผมก็ตามผลงานอยู่นะครับเนาะ ใส่กรงใบนี้แล้วนะครับ ผมพ่อควรบอกว่าถ้ามันไปตกที่ไหนก็ โทรมาบอกด้วยนะครับนกตัวนี้นะครับอ้าวค่ำๆนะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ